สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องกอล์ฟ บ้านสวนนะครับ จะพามาดูโคโบต้ามือสองนะครับ L5018 นะครับ ไม่ใช่ตัวล่าสุดนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ในราคานี้นะครับ TMB 54.5 นะครับ จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ได้มาในราคา 545,000 บาทนะครับ พาดูรอบคันนะครับ มือสองนะครับ มาอยู่กับผมได้1 ปีแล้ว มีได้เทอร์โบมาด้วยนะครับ1ลูกนะครับ ก็ลองคิดดูกันรถมือสองนะครับ กับรถมือหนึ่งนะครับ ราคาต่างกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูโบครับลองสตาร์ทให้ฟัง แล้วก็ผมก็เลยเลือกเอาที่ตีดินมาด้วยนะครับ ในราคา 53,000 นะครับ ของนาซานะครับ รถไถมือสองนะครับ ได้มาจากร้านอำพลแท็กเตอร์นะครับอันนี้ มีติดโบด้วยนะครับ ลองเทียบกับรถราคาใหม่ดูดิครับ มือสองกับมือหนึ่งมันต่างกันมากนะครับ ถือว่าโอเคนะครับอันนี้ นี่เป็นโบที่ติดรถมานะครับ เดี๋ยวจะลองเบิ้ลให้ดู เสียงก็สุด ยังไงครับ อันนี้เปรียบกันง่ายๆครับ คันนี้คันเดียวนะครับ คันนู้น2คันเลยนะครับนู่น6,600นะครับ นู่น77 2คันราคานะครับ น่าจะเท่าคันนี้คันเดียวนะครับ คิดดูแล้วกัน เปรียบกันง่ายๆ